ครับผมหลังจากที่เรา คนเข้ากันเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเป็น ออกสีแบบนี้นะครับ ออกแบบ เข้มๆหน่อยนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยครับวิชัยผลไม้รถเข็นครับผม ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะครับ ให้ดูเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ พริกเกลือนะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ซึ่งพริกเกลือที่ผมจะทำวันนี้ก็จะเป็นพริกเกลือกะปินะครับผม บางคนก็จะเรียกเป็นน้ำจิ้มกะปินะครับ แต่ว่ามันก็อันเดียวกันนะครับผมเหมือนกันครับผม ถ้าอยู่ในรถผลไม้รถเข็นนี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มกะปิก็ได้พริกเกลือกะปิก็ได้ครับผม เอาละครับสำหรับวัตถุดิบครับที่เราต้องเตรียมก็จะมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับผม อันนี้นะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็น กะปินะครับกะปิ1ถ้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกลือนะครับ เกลือก็1ถ้วยนะครับ ประมาณ ก็จะเป็นประมาณ6ทัพพีนี้นะครับผม แล้วก็มีอันนี้น้ำตาลทรายนะครับผมน้ำตาลทรายก็จะเป็น จะใช้วันนี้ก็จะเป็น6กิโลนะครับผม ถุงละ1กิโลนะครับผม แล้วก็มีผงชูรสครับ ที่ขาดไม่ได้ก็ผงชูรส แล้วก็พริกป่นครับผม แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี้เอามาไว้ทำอะไรครับ น้ำเปล่านี้เอามาไว้ละลายครับละลายกะปิครับผม แล้วก็ นี้ก็จะมีถุงมือครับ เวลาที่เราคนกะปิต้องใส่ถุงมือนะครับ จะได้ไม่แสบครับผม เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาแกะกะปิครับผม ใส่กะปิลงไปก่อนนะครับ กะปิ1ถ้วยแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณ20-30แล้วแต่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่กะปิลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าครับ ลงไปละลายกะปินะครับผม อย่าใส่เยอะเกินนะครับ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวจะแสะครับผม ทีนี้ก็ คนกะปิให้ละลายเข้ากับน้ำเปล่านี่นะครับ น้ำตาลลงไปเลยครับ เวลาที่เราใส่น้ำตาลลงไปก็อย่าใส่เยอะนะครับใส่ทีละ2 กิโลหรือว่า ทีละ1 กิโลแล้วแต่นะครับมันจะได้สะดวกเวลาที่เราจะคนนะครับ ครับผมหลังจากที่เราคนน้ำตาลนะครับให้เข้ากับกะปิดีแล้วนะครับผม ต่อไปเราก็จะมาใส่เกลือแล้วก็ชูรสแล้วก็พริกป่นพร้อมกันเลยนะครับ ซูมมา อันนี้ใส่เกลือลงไปครับ โรยๆหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้ คนเข้ากันง่ายขึ้น โรยๆนะ ผงชูรส1 ถุงพอดีครับ อันนี้พริกป่นครับ เป็นสูตรพิเศษนะครับพริกป่น ปกติก็จะใช้ไทยทิพย์ครับแต่ว่าไทยทิพย์มัน ช่วงนี้ราคาค่อนข้างจะแพงหน่อยนะครับ ก็เลย เอาเป็นพริกป่นพิเศษ แทนดีกว่า แต่ว่านี้จะมีทำให้เป็นสีดำ มันจะออกสีดำมากกว่าครับ ใส่ลงไป คนให้เข้ากันเลยครับ ดูสีแล้วน่าจะเผ็ดนะครับ ใส่กะปิด้วยเหม็นหน่อย ใส่งบน้อย ทีนี้เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับจนเข้ากันดีแล้วก็จะ ชิมครับผม ก็ ครับและตอนนี้เราก็ได้ใส่ส่วนผสม ครับทั้งหมดลงไปในนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็คนให้เข้ากันดีนะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับผม แล้วตอนนี้ผมก็ต้อง คนสักครู่ พอ ครับผมหลังจากที่เรา คนเข้ากันเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเป็น ออกสีแบบนี้นะครับออกแบบ เข้มๆหน่อยนะครับผม ออกเข้มๆนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็จะสีมันจะซ้อนแสงนะครับอยู่ในกล้องมันก็จะสีไม่ค่อยชัด ปกติมันจะเป็นสีเข้มๆนะครับ เมื่อเราคนเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะกรอก ใส่ถุงนะครับกรอกใส่ถุงน้ำตาล กรอกกลับใส่ถุงน้ำตาลแล้วก็มัดปากแล้วก็ตั้งไว้นะครับผม ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมกรอกให้ดูนะครับผม ครับผมหลังจากที่เราคนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะ กรอกใส่ถุงนะครับกรอกใส่ถุงน้ำตาลนี่แล้วก็มัดปากแล้วก็ตั้งไว้ครับ เดี๋ยวกรอกให้ดูครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มัดปาก เสร็จเรียบร้อยครับผม เห็นมั้ยนะครับสำหรับคลิปนะครับเกี่ยวกับ การทำน้ำจิ้มกะปิหรือว่าพริกเกลือกะปิก็ หมดเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่าใคร หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่เข้าใจหรือว่ายังสงสัยตรงไหนก็ คอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมกลับไป ตอบคอมเมนต์อยู่ตรงนั้นนะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม